สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องท่านนะครับผม วันนี้พบกับโจแจน EP ที่ 138 นะครับ ได้พระมาหนึ่งชุดให้พี่ๆได้แบ่งปันนะครับผม หากชื่นชอบสนใจพระองค์ไหนนะครับ โทรมาสอบถาม หรือขอรูปเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ วันนี้ก็มาดูพระองค์แรกกันเลยนะครับ พระองค์แรกครับวันนี้นะครับ นี่นะครับ องค์แรกนะครับ เป็นเหรียญยืนหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับนี่เป็นเหรียญยืนนะครับ นี่ฮะ เป็นเหรียญยืน เป็นเหรียญที่สวยจริงๆนะครับนี่ฮะ นี่ครับตัวหนังสือคมเดิมนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ฉลองคล้ายวันเกิดอายุ 93 ปี ปี 2521 นะครับ วัดกลางบางแก้วครับ หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว นี่นะครับ ลาภยศเพิ่มพูนครับ โอ้เหรียญนี้นี่ครบวงจรเลยนะครับ เป็นนี่ฮะ อีกเหรียญนี่ครับ รายการแรกนะครับ เอา นี่ครับ ประเดิมเลยนะครับ รายการแรก 300 บาทนะครับ นี่ฮะ หลวงปู่เพิ่มนะครับ วัดกลางบางแก้ว สวยเดิม รายการที่1นะครับ 300 บาท ต่อไปรายการที่2เป็น อันนี้เป็นพระปิดตาครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นสายวัดสะพานสูงหรือเปล่าครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่นะครับ พระปิดตานะครับ นี่มีรูด้วยนะครับ มีรูด้วยนะครับ ดูเนื้อนะครับ ข้างในเนื้อก็จะเป็นผงครับ นี่ฮะ เป็นลักข้างนอกนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ มีรูด้วยนะครับ นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นสายวัดสะพานสูงหรือเปล่าครับ พระปิดตานะครับ เอา 300 ครับ รายการที่2ต่อไปรายการที่3ครับ รายการที่3อันนี้เป็นนี่ฮะ เป็นพระรูปหล่อเนื้อดิน อันนี้ไม่ทราบหลวงพ่อนะครับ ว่าเป็นที่ไหนนะครับ เนื้อหาดินเก่ามากครับ นี่คือดิน นี่ฮะ ดินเก่าจริง นี่ครับ ไม่ทราบพระเกจิและไม่ทราบหลวงพ่อครับนี่ดินรูปหล่อลอยองค์เนื้อดินนะครับนี่กดได้สวยงาม และเป็นพระที่น่าค้นหามากครับนี่ฮะ ดูด้านนี่ฮะ พระที่สวยงามจริงครับ นี่ครับ นี่ฮะ เป็นพระรูปหล่อเนื้อดินนะครับ ส่วนน้อยครับที่เขาจะเอาพระรูปหล่อเนื้อพระเกจิมาทำเอาเนื้อดินมาทำครับ ส่วนน้อยครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกเนื้อผงกับเนื้อโลหะนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นเนื้อดินไม่ทราบที่เก่าๆ จัดไป 300 ครับผม รายการที่3นะครับ จัดไปรายการ 300 บาท ต่อไปรายการที่4ครับ นี่พระซุ้มกอครับ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ นี่ฮะ แต่เป็นพระซุ้มกอที่แบบเนื้อหาค่อนข้างเก่าแห้งนะฮะ นี่ฮะ คราบความเก่าคราบความแห้งเขาเนี่ยโห แก๊กเลยฮะ ดูนะครับมีหน้ามีตาด้วย นี่ฮะด้านข้างด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ เห็นเม็ดมวลสารที่ข้ามความเก่าโอ้ได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับรายการที่4นะครับซุ้มกอ300ครับรายการที่4รายการที่5ครับ อันนี้ เป็นพระสมเด็จอันนี้ไม่ทราบที่จริงๆน่าจะเป็นพระเกจิแหละ เนื้อหาออกน้ำมันน้ำมันหน่อยครับแต่โอ้โหเนื้อหาเก่ามาก นี่ฮะดู ร่องรอยนะครับ เห็นไหมครับด้านหน้าครับเหมือนรอยแบบหนอนด้นเลยนะครับนี่ฮะ เนื้อผงสวยจริงครับออกน้ำมันน้ำมันหน่อยนะครับนี่ฮะ ไม่ทราบที่จริงๆครับพี่ๆอันใดเนี่ยดูแล้วรู้หรือทราบที่นะครับ จัดไปครับไม่ควรพลาดรายการที่5นะพระสมเด็จ พิมพ์แปลกๆนี้จัดไป300 บาทนะครับนี่ฮะ300 บาทโอ้สุดครับ ต่อไปรายการที่6ครับรายการที่6นี่เป็นรูปหล่อไม่ทราบที่ครับแต่เป็นรูปหล่อเก่านะฮะดูนะครับ นี่ครับร่องรอย ตะเข็บนะครับตะเข็บเห็นไหมครับ นี่เนื้อหาความเก่าเห็นไหมโอ้เก่าจริง นี่ครับร่องรอย นี่ฮะ ใต้ฐานนะครับก็จะมีนี่ฮะรอยช่อ แล้วก็โดนตัดแต่ง ไม่ทราบที่ครับนี่ฮะเป็น พระเกจิ ที่ไหนไม่ทราบครับแต่เก่าจริงเนื้อหานะครับ เนื้อหาไม่ต้องพูดถึงครับเก่า มากเลย จัดไปครับ300 บาทครับรายการที่6 300นี่ฮะ300 บาท ต่อไปรายการที่7นะครับ เอาพระสมเด็จบ้างครับ อันนี้เป็นสมเด็จนี่ฮะพิมพ์ นี่ฮะ พิมพ์ไม่รู้พิมพ์อะไรครับแต่เนื้อหาเขานี่โอ้โหเป๊ะเลยนะครับ เอาพิมพ์เก่าดีกว่าครับพิมพ์เก่า สมเด็จพิมพ์เก่าๆเงี้ย นี่ จะมีบิดเบี้ยวมั่งเอียงมั่งนี่คือการยุบย่น ตามกาลเวลาของ นี่ฮะพระสมเด็จนะครับ นี่ด้านข้าง นี่ด้านหลังครับเนื้อหานี่ฮะค่อนข้างเก่า นี่ฮะพระสมเด็จเนื้อหาเก่าครับนี่ โห สุดๆครับรายการที่7นี่ฮะ300ครับรายการที่7 300ต่อด้วยรายการ ที่8รายการที่8เอานี่ดีกว่าครับ รายการที่8พระสมเด็จนะครับนี่ฮะ สมเด็จรายการที่8แขนก็จะมีตำหนิหน่อยครับก็คือการโดนกระแทก ยุบลงไปครับแต่เนื้อเขานี่นะฮะ เนื้อจะออกแบบแกร่งๆออกน้ำมันน้ำมันแกร่งๆนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ด้านข้างนะครับเห็นไหมครับสมเด็จค่อนข้างจะบางครับไม่หนามาก นี่ด้านหลังนะครับ สวยงามครับพระองค์นี้ เก่า นี่ฮะ นี่ครับพระสมเด็จเนื้อหาเก่าๆนี่ฮะ เอาเบาๆครับ300ครับผม นะครับ300เบาๆ ต่อไปรายการที่9ครับเอานี่สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับนี่เนื้อหาเก่าครับ นี่ฮะ นี่ครับพี่ๆใดดูแล้วนะครับดูแล้วนะครับขอรูปเพิ่มเติมนะดูแล้วชอบนะครับ นี่ฮะไปช้าๆนะครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ความเก่า ความเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับ รายการที่9นะครับสมเด็จรายการที่9เอา300ครับรายการที่9รายการที่10นะครับนี่เป็นพระสมเด็จ ดูครับตัดแปลกๆนี้ครับตัดพิมพ์แปลกๆนี้ครับนี่ไม่เคยเห็นนะครับ นี่ฮะ จริงๆเขาต้องตัดแบบ สวยงามครับอันนี้ตัดแบบโยโย่หน่อยครับ นี่ฮะเป็นพระสมเด็จน่าจะพิมพ์7ชั้นนะครับ นี่ครับ แต่เนื้อหาเขานี่โอ้โหเก่าจริงดูนะครับ นี่ความเก่าครับเราจะตัดแต่ นี่ครับกรอบพระยังอยู่สวยงามครับนี่ฮะข้างบนก็จะมีติ่งอยู่นี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ด้านข้างก็มีติ่งแต่เนื้อเขานี่โอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดูนะฮะ นะครับ เนื้อเก่าจริง สุดสุดๆเลยครับเนื้อตรงนี้ นี่ฮะแต่ร่องรอยกรอบเห็นไหมครับ กรอบพระที่เป็นกระจกบริเวณนี้ครับด้านข้างเห็นไหม ก็ยังอยู่สวยงามอยู่เพียงแต่ว่าตัดไม่เสมอกันนะครับ พระองค์นี้นี่ฮะ ดูเนื้อหาเขานะครับนี่ โอ้โห อย่างนี้ต้องจัดแล้วครับ พระองค์นี้นะครับนี่ฮะความเก่าครับ เป็นพิมพ์อีกพิมพ์ที่แปลกครับตัดไม่เสมอกันนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ สวยงามครับนี่เก่าจริง400 บาทครับรายการที่10นี่ฮะตัดแปลกๆแต่พระยังสวยอยู่นะครับ400 บาทรายการที่10ต่อไปรายการที่11ครับ11นี่คืออันนี้ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ นี่ฮะ ดูริ้วจีวรนะครับดูใบหน้านะครับ นี่ครับ แข้งคมๆสวยๆนี่ครับเนี่ย พระถึงเป็นผ้าที่ค่อนข้างสภาพใช้มาครับแต่ก็ยังมีความเก่า และพิมพ์ก็ยังสวยอยู่นะครับ300 บาทครับรายการที่11นะครับนี่ฮะ เอา300 บาทครับรายการที่11พระรูปหล่อหลวงเงินต่อรายการที่12ครับ อันนี้ก็เป็นร่องรอยความเก่าแล้วก็ธรรมชาติขององค์พระนะครับนี่ครับ เก่าเลยธรรมชาติครับนี่ โอ้โหดู นี่จีจานมากครับเนื้อหาเก่า แล้วเป็นธรรมชาติจริง เราดูใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับ นี่ร่องรอยความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับ รายการที่2ครับนี่ฮะ เก่าแล้วเป็นธรรมชาติ สวยงาม นี่ฮะ นี่ครับเอา300ครับรายการที่22 300 บาท ต่อไปรายการที่13ครับ13อันนี้เป็น พระสมเด็จอีกพิมพ์นะครับผม เนื้อหาค่อนข้างก็โอเคครับเก่าเก่า เก่าอย่างนี้ครับดูไล่ทีละจุดนะครับนี่ฮะเนื้อเขา แห้งครับ หนึกนุ่มเก่า นี่ฮะโอ้โห สุด นี่ครับความเก่า นี่ โอ้สวยครับรายการที่13ครับ300 บาทครับจัดไป300โอ้โหวันนี้ พระเด่นๆนั่นเลยครับ นี่ดีกว่าครับรายการที่14ปิดตา ไม่แน่ใจว่าเป็นยุคหลวงปู่เหรียญ นี่ครับวัดหนองบัวเปล่าครับน่าจะเป็นยุคหลวงปู่เหรียญครับปู่ยิ้มก็ ไม่แน่ใจครับนี่ฮะแต่เป็นเนื้อผงคุกลักครับ นี่ฮะเนื้อผงคุกลัก เก่าครับนี่ครับไล่ไปทีละจุดนะครับ ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ ด้านข้างนะครับดูใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับ โอ้เนื้อหาเก่าจริง นี่นะครับ โอ้ สวยเดิมครับนี่ฮะ เอาปิดตาตรงนี้นะครับเอา300ครับเอา นี่ฮะปิดตาสายวัดหนองบัว300 บาท ต่อไปรายการที่15ครับ15อันนี้มาดูกัน อันนี้เป็นพระเนื้อเข้มๆครับอันนี้ไม่ทราบที่จริงๆเป็นที่ไหนไม่รู้นะครับ แต่มวลสารเขานี่โหสุดยอดเลยครับ นี่ฮะเป็นพระเนื้อเข้มๆนะครับ นี่ครับ เนื้อแบบโอ้โหสุดๆครับนี่ ความเก่าเขาได้หมดเลยนะครับ ด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ ร่องรอยความเก่า ด้านหลังนะครับจะเห็นเม็ด มวลสารเห็นไหมครับเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้โหดู เนื้อเขาหนึกนุ่มมาก รายการที่15ครับ300 บาทครับเนี่ยเนื้อหนึกนุ่มอย่างนี้ ต้องจัดเลยครับรายการที่15ต่อไปรายการที่16ครับ ต่อเลยนะครับ นี่ฮะเนื้อเขาสวยงามมาก นี่ครับเนื้อเขาหนึกนุ่มมากครับนี่ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะ นี่ครับ ดูไล่ดูนะครับนี่ พระสมเด็จเนื้อหนึกนุ่มครับ นี่ฮะไม่ทราบพระเกจิหรือไม่ทราบที่นะครับ แต่เนื้อเขานี่โหหนึกนุ่ม แล้วมวลสารเยอะมากครับนี่ฮะ ปีเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับผม โอ้สวยครับห้องนี้นี่ฮะ รายการที่16นะครับแม่ เนื้ออย่างกับ ปังผมสูตร9เลยนะครับ นี่ฮะ เอา400 บาทครับองค์นี้นะครับรายการที่16ครับนี่ฮะ เนื้อจัดจ้านมากเนื้อสุดติ่งเลยครับ400 บาทต่อไปรายการที่17ครับ17นะครับเป็น อันนี้เป็น นี่ฮะ เป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ นี่นะครับ พระพุทธเนื้อหาเก่านะครับนี่ โอ้โหสุดๆแล้วผ้านี้มีร่องรอยการแทะของหนูด้วยนะครับแล้วมวลสารเขานะครับ แม่พิมพ์เหมือนหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเลยนะครับนี่ฮะ เนื้อหานะครับนี่คือร่องรอยการแทะของหนูครับเก่าไม่เก่าบ้านไม่บ้านเนี่ยฮะร่องรอยแทะ นี่ฮะการแทะของหนู นี่ครับ แสดงว่าผ้าองค์นี้ต้องเก่าจริงบ้านๆจริงนี่ฮะมวลสารเนื้อหนึกนุ่มครับ นี่ฮะไม่ทราบที่ครับ แต่สไตล์พิมพ์นี้ครับเหมือนกับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเลยนะครับ นี่ครับแต่เนื้อเขานี่โอ้โหสุดๆเลยนะนี่ เนื้อเก่านี้ครับนี่มีรอยหนูแท้ด้วย โอ้โห หายากสุดๆเอา400ครับนี่น่าค้นหาเนื้อหาเก่าอย่างนี้ครับนี่ นี่นะครับ รอยหนูแทะด้านข้างนะเห็นไหมครับเนี่ย ดูด้านหลังนะครับความเก่า นี่ฮะ ขอ400 บาทรายการที่17นะครับ ต่อไปรายการที่18ครับ18นี้เป็น น่าจะเป็นนี่ฮะ พระขี่ครุฑครับเนื้อดินนะ นี่ครับเนื้อหาเก่า นี่ครับไม่ทราบพระเกจิว่า ถึงยุคหลวงพ่อปานหรือเปล่าหรือลูกศิษย์ครับนี่ครับ ถ้ายุคหลวงพ่อปานหรือลูกศิษย์น่าจะเป็นลูกศิษย์ครับนี่ครับ นี่ครับอุดผง นี่ด้านข้างโอ้โหสวยงาม นี่ฮะ นี่ครับขี่ครุฑนะครับนี่ครับ300ครับ จัดไปครับ นี่300นะครับเนื้อดินขี่ครุฑ300 บาท รายการที่18ต่อไปรายการที่19ครับ นี่ พระสมเด็จนี่ฮะมีเส้น แซมอยู่ใต้ฐานด้วยนะครับเห็นไหมครับ พระสมเด็จนี่ครับพิมพ์วัดเกต7ชั้นนะครับ ดูร่องรอยการนี่ครับการปริ พระสมเด็จต้องมีร่องรอยการปริอย่างนี้ครับนี่ฮะ นี่ครับ โอ้โหแล้วมวลสารนี่เขาสุดๆเลยนะนี่ฮะมีตำหนิคือติ่งตรงนี้ครับนี่ครับ แล้วก็นี่ฮะ นี่ครับ เกตเป็นปรีเลยนะครับนี่ ดูด้านข้างนะครับเนื้อมวลสารนะครับโอ้แทบทะลักเลย ดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะ นี่คือมวลสารของเขาครับมวลสาร ของพระ สมเด็จพิมพ์วัดเกตครับนี่โอ้โหมวลสารจัดจ้านมาก ดูนะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะทิวทิวเส้นใต้ฐานครับ โอ้โหพระองค์นี้ น่าค้นหาครับ แล้วเนื้อแห้งเนื้อเก่าเนื้อสุดๆเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ พระสมเด็จพิมพ์ วัดเกตนะครับ นี่ครับสวยงามครับพระองค์นี้ เอาองค์นี้ขอราคานี้นะขอ500 บาทนะครับนี่ฮะ นี่ครับดูชอบจัดไปครับเนื้อแห้งนี้มวลสารเยอะๆนี้นะต้องจัดแล้วครับนี่ครับ500 บาทครับ รายการที่19ต่อไปรายการที่20ครับ เอาหลวงพ่อเงินดีครับ นี่คือหลวงพ่อเงินครับอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์นิยมนะครับนี่ครับ นี่ฮะ ร่องรอยการหล่อไม่เต็ม นี่ครับแต่เนื้อเขานี่โอ้โห จิตจ้านมากครับนี่ครับเนื้อเก่าสุดติ่งนะครับ นี่ฮะโอ้โหเนื้อ ใต้ฐานนะครับเห็นไหมร่องรอยการช่อยุบ โลหะ นี่หมดแล้วครับนี่ฮะหลวงพ่อเงินครับนี่ครับ โอ้ สุดๆรายการที่20ครับ300 บาทเอาจัดไป300 บาทหลวงพ่อเงิน ต่อไปรายการที่21ครับ21เอานี้ อันนี้เป็น รูปหล่อของเงินอีกพิมพ์นะครับนี่ครับ เนื้อหาแบบค่อนข้างที่จะ ใช้มาเหมือนกันครับพระสมัยนี้ต้องใช้มา นี่ครับ มันต้องหย่อนไปบ้างเป็นธรรมชาติครับ หย่อนความสวยความงามแต่ ยังมีความเข้มขังอยู่นะครับนี่ฮะ รายการที่21ครับ หลวงพ่อเงิน300ครับจัดไป300 บาทโอ้ต้องจัดแล้วครับ ต่อไปรายการที่22ครับ22อันนี้เป็นพระสมเด็จปกโพครับอันนี้ไม่ทราบที่จริงๆแต่เนื้อหานี่โอ้โหแกร่งหนึกแกร่งมากครับแกร่งหนึกนุ่มนะครับ นี่นะฮะ ดูด้านหลังนะครับ นี่นะครับ <coughs> ดูนะครับเนื้อหานะครับโอ้โห นี่นะครับ สมเด็จปกโพนะเมวัวโพเป็นเม็ดเป็นเม็ดเงี้ย เราดูด้านข้างนะครับนี่ฮะ ดู นะครับความแกร่งของเนื้อนะครับนี่ฮะ นี่นะครับ ทราบที่จัดไปเลยนะครับไม่ควรพลาดนะครับ นี่ฮะปกโพเนื้อแกร่ง ไม่ทราบที่ครับ นี่ฮะ เนื้อเขาสวยจริง แล้วแบบเป็นพิมพ์ที่โอ้โหสวยงามมากนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ปิดเลยครับ300 บาทครับ ใครไหวใครได้นะครับไม่ทราบที่ ต่อไปรายการที่23ครับนี่ครับ เป็นพระรอดครับพระรอดอันนี้ออกเนื้อขาวๆหน่อยนะครับ ผ้านี้เจ้าของเดิมเขายอมรับว่าเขาล้างมาจริงครับ ล้าง ผมก็ไม่ทราบว่าใช้อะไรล้างขาวจริงแต่ตำหนิในพิมพ์นะครับนี่ฮะ ยังเห็นเส้นนะครับ นี่ฮะเส้น แตกตรงนี้ครับนี่ฮะเป็นเส้นเป็นทิวลงมาเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเส้นวิ่งลงมา นี่ครับแล้วก็เส้นตรงนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ใบหน้าครับนี่ครับ ผ้านี้ล้างเป็นเนื้อดินนะครับแต่ล้างขาวหน่อย นี่ฮะด้านหลังก็จะร่องรอยปรากฏ ของรอยนิ้วมืออยู่นะครับย่นนะฮะนี่เนื้อย่น ย่นฮะเห็นไหมย่นธรรมชาติ นี่คือพระรอดครับเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเขาล้างมาจริง นี่ฮะแต่ยังความสวยงามเขานี่ยกให้นี่ เห็นเส้นครับนี่เส้นนี่ก็เส้นฮะ นะครับ นี่ครับพระรอดครับ400 บาทครับนี่พร้อมเลี่ยม เก็บเลยนะครับ นี่ครับ400 บาทรายการที่23นะครับ ต่อไปรายการที่24ครับ อันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับอันนี้เนื้อหาจัดจ้านมากครับนี่ฮะ โอ้โหเนื้อ ดูนะครับ เห็นครับร่องรอยตะเข็บเห็นไหมครับตะเข็บ ใต้ฐานนะครับนี่ฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับดู นี่ฮะดูความเก่าเห็นไหมครับ ริ้วจีวร เนื้อโลหะครับนี่ นะครับ ตะเข็บครับนี่ตะเข็บ พระหลวงพ่อเงินมีตะเข็บนะครับ นี่คือร่องรอยของความเก่าครับแต่พระ ค่อนข้างใช้มาครับก็ยังเห็น ความเก่าตามซอกพระเห็นอยู่นะครับนี่ฮะ ถึงพระจะใช้มาแต่ใต้ฐานนะครับนี่ฮะดูสวยและเป็นธรรมชาติเลยนะ รายการที่24ครับหลวงพ่อเงินนะครับนี่โอ้โห สวยเดิมๆน่ารักมาก ตะเข็บเห็นไหมครับ มีตะเข็บ400ครับรายการที่24 400 บาท ต่อไปรายการที่25ครับ25อันนี้เป็น สมเด็จหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นรุ่นไหนครับเนี่ยเป็นหลังเป็นพัดยศนะครับ ดูนะครับ ดูความเก่าของเขานะครับนี่ โอ้โหดูตัวหนังสือคมๆครับนี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อมุ้ยนะครับ นี่ข้างหลังกดเป็นพัดยศและความเก่าตามซอกครับนี่ฮะ ซอก มันบ้านนี่เห็นเลยนะครับ นี่ครับ นะครับเนื้อหานะครับนี่ฮะ โอ้โห ตะกรุดมีตะกรุดด้วยนะครับ อันนี้ไม่ทราบรุ่นจริงๆครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่าๆครับนี่ นี่นะครับ หลวงพ่อมุ้ยครับนี่ฮะ สวยงามครับ นี่ฮะ โอ้โหอันนี้ขอ500 บาทครับองค์นี้นะครับนี่ฮะสวยพระสวยสมบูรณ์มากแล้วเก่าบ้านจริงนะฮะ พัดยศคมๆเลยนะครับนี่ฮะ500 บาทรายการที่25นะครับ ต่อไปรายการที่26ครับ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยมครับ นี่ฮะจะให้ดูนะครับใบหน้าฮะ เห็นไหมครับริ้วจีวรคมๆนี่ครับหน้าแข้งคมสวยๆแล้วคราบความเก่าเขานะฮะนี่ฮะ โอ้สวยจริง นี่ครับ เก่ามากครับนี่ฮะ เราดูใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับทั้งธรรมชาติเลยครับ นี่โอ้โห โอ้ยสุดๆนี่ครับ ดูนะครับ รายการที่26ครับ เอาจัดไปครับ เอาอันนี้ขอที่500 บาทครับรายการที่26นะขอ500 บาทนะครับ เก่าๆนี้ต้องจัดแล้วครับต่อไปรายการที่27ครับ27นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสมเด็จ เรียกอะไรพิมพ์เจดีครับ นี่นะฮะพิมพ์เจดีนะครับแต่ผมดูเจดี เอียงหรือเปล่าครับเจดีเอียง ไปข้างครับแต่พระองค์นี้นะครับมวลสารเขาแล้วก็รอยปี รอยแยะเป็นธรรมชาตินะครับดูนะครับ ดูมวลสารนะครับ โอ้โหนี่ปีนะครับนี่ปีแยะ นี่คือมวลสารนะครับดูนะครับเห็นไหมครับ นี่คราบความเก่า นี่รอยปีครับ รอยแยะ ดูนะครับด้านข้างเห็นไหมครับ โอ้โหเนื้อ นี่ฮะ สมเด็จพิมพ์เจดีครับเจดีเอียง เห็นไหมครับเม็ดมวลสาร นี่ฮะ เนื้อสุดๆนี่ครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่ครับพระสมเด็จนะครับนี่ครับ เจดีเอียงเอียง หลังรอยปริ นี่ครับ รายการที่27นะครับ นี่ฮะเอา500ครับผม ต่อไปรายการ ที่28ครับอันนี้เป็นพระเนื้อผง หลวงพ่อกวยครับนี่ฮะ นี่นะครับ อันนี้เก่าจริงดูนะครับ ดูนะครับเนื้อผง นี่ครับมีปลาดุกด้วยนะครับปลาดุก2ตัวนะครับปลาดุกนี่ฮะ มีหนวดด้วยคมๆนี้ครับปลาดุกนี่บ้านๆเลยนะครับ นี่ฮะด้านข้างนะครับ มาดูด้านหลังครับปรากฏร่องรอย นี่ครับ รอยนิ้วมือครับในการกดแม่พิมพ์เห็นไหมครับ นี่ด้านข้างนะครับดูด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ ความเก่าครับนี่ฮะ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ พระข้างเม็ด ฐานประดุกนะครับ นี่ฮะหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ฮะสวยเดิมๆครับ องค์นี้นะครับโอ้โหน่าใช้มากเอา500ครับเอาจัดไปครับ500 บาท ต่อไปรายการที่29ครับ29อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาครับ เนี่ยขี้ตายังไงก็นี่ฮะมาดูกันนะครับ ผ้าองค์นี้ครับจะหล่อ แบบธรรมชาติมากครับหนึ่ง จะมีเนื้อเกินฮะเกินตรงหน้าอกนี่ครับเนื้อเกินก็คือเกิดจาก นี่ฮะโลหะ นี่ครับเนื้อเกิน ย่อมเป็นธรรมชาติขององค์พระแล้วริ้วจีวรครับแล้วเนื้อสวยมากครับนี่คือความเก่าครับ นี่คือเนื้อเกินนะครับนี่ก็เนื้อเกินนะครับนี่เนื้อเกินธรรมชาติ ด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ ด้านบนศีรษะนะครับเป็นพระที่หล่อไม่เต็มนะครับนี่ฮะมีเม็ดเบ้าเม็ดกวดด้วยนะครับ นี่ครับหล่อไม่เต็ม ด้านข้างเห็นไหมครับเนื้อเกินเห็นไหมครับเนื้อเกินนี่ คราบขี้เบ้านะครับนี่ฮะตามซอก นี่ฮะ โอ้ข้าวนี้เนื้อเก่าจริงอันนี้เนื้อเกินเหมือนกันครับเนี่ย หล่อโลหะหล่อโบราณต้องมีเนื้อเกินเป็นธรรมชาติครับ นี่ครับโอ้สุดๆใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับธรรมชาติจริง นี่คือรูปหล่อรายการที่29ครับอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตาครับนี่ฮะ เนื้อหาค่อนข้างเก่าเห็นไหมครับ เนื้อเกิน นี่นะครับความเป็นธรรมชาติพระ อ้วนล่ำตึ๊บเลยนะครับใต้ฐาน ธรรมชาติครับ500 บาทครับรายการที่29นะครับ500 บาท ต่อไปรายการที่30รายการสุดท้ายนะครับผม อันนี้ครับรายการสุดท้ายเป็น นี่คือสมเด็จ ฐานแซมครับ ภาพนี้ เป็นพระที่มีมิติแล้วลึกครับผม มิติลึกนะครับแล้วเนื้อพระนะครับ ดูครับฐานคมๆนะครับนี่ เส้นซ้อนคมๆขึ้นมาแล้วเนื้อเขานะครับจะแกร่งครับ เนื้อแกร่งมากครับนี่ฮะเนื้อแกร่งดูนะครับ ความแกร่งของเนื้อนะครับนี่ฮะเนื้อเป็นไตเลยครับแกร่ง ดูนะครับ นี่ครับอายุพระเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับนี่ครับ ความเก่าแกร่ง นี่ครับ โอ้โห สุดๆนี่คือความคมเป็นธรรมชาติครับ นี่ฮะ พระองค์นี้เนี่ยเห็นไหมครับความเก่าพระองค์นี้เขาเลี่ยมใช้อยู่นะครับนี่ฮะเป็นรอยยางแดงๆที่เกาะ ฝังอยู่ในองค์พระนะครับ นี่ครับแล้วเนื้อเก่าๆเน่าๆครับนี่ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ โอ้องค์นี้สุดๆครับ เจ้าของพระบอกใช้มานานแล้วครับนี่ฮะ เศรษฐกิจอย่างนี้ต้องให้คุณพระช่วยนะครับ ท่านก็เลยแบ่งปันมาให้ครับก็เลยมาให้พี่ๆ FC นี่ครับได้แบ่งปันบูชานะครับโอ้เนื้อเก่าจัดจ้านมากครับ นี่ฮะ นี่ครับสมเด็จเนื้อแก่งนี่ครับโอ้โห นี่คือฐานแซมครับ ส่วนตัวดูเป็นวัดระฆังนะครับฐานแซม นี่ฮะ แก่แกร่ง หนึกนุ่มมวลสารจัดจ้าน องค์นี้นะครับนี่ฮะ องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่ 1,100 บาทนะครับอันนี้ฮะขอราคานิดนึงครับเนี่ย เป็นพระที่ สวยงามครับ นี่นะครับ สวยงามและธรรมชาติครับนี่ฮะ นี่ครับพี่ๆใดดูแล้วนะครับรายการสุดท้ายดูแล้วชอบ ดูแล้ว แบบมันจืดมันจัก มันจี๊ดนะครับ สามารถโทรมาคุยกันได้ครับโทรมาคุยกันได้โทรมาสอบถามกันได้โทรมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับหรือโทรมาปิดก็ได้นะครับที่เบอร์ 089 214 1595 นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับมีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ